เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลตรีบัญชา หรินเดช รองเสนาธิการ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจติดตามการดำเนินงาน ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมงานพัฒนาหลายด้าน อาทิ โครงการปรับปรุงเส้นทางจราจรลูกรังเป็นผิวจราจรแบบแอสฟัลติกคอนกรีต อาคารบริการน้ำดื่มสะอาด และชุดผลิตน้ำดื่ม กลุ่มคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านโคกสง่า โครงการเกษตรผสมผสาน และกลุ่มเลี้ยงโคเนื้อ และตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ การตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ มุ่งเน้นให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะ เพื่อเสริมสร้างการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ยังคงมุ่งมั่น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ในทุกมิติ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54